ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้อยู่กับช่องผมอีกแล้วในเกม Anime Last Stand หรือเกม Roblox ของเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนผ่าน raid ที่ยากที่สุดนะตอนนี้ละมั้งน่าจะยากสุดละมั้งนะครับคนดูด้วยตัวตัวเดียวนะครับ raid U18 ด้วย G เลนของเรานั่นเองนะครับผมเทนเทพ G เลนนะครับใช้ buff Overlord ก็ผ่านได้นะครับ buff รองไม่จำเป็นต้องเป็น buff DoT เหมือนผมนะครับก็สามารถผ่านได้นั่นเองนะครับผมจะใช้แค่ตัวเดียวเข้าไปผ่านเลยนะครับมันสามารถ AFK ได้แน่นอน 100% ครับผมเพราะผม AFK มาแล้วนั่นเองนะครับผมนะจริงๆผมทำการสอนไว้ในคลิป Noob to Pro แล้วแต่ผมยังปั้นตัวตัดอะไรยังไม่เสร็จนั่นเองนะครับผมเลยก็เดี๋ยวอัดคลิปสอนเลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเล่นกันเลยนะครับผมด่าน U18 นะครับ เพราะท่านผู้ชมเวลาแบบอยากได้ตัวละครจะได้มา AFK กันได้นะครับแล้วก็เผื่อใครอยากฟาร์ม reroll นั่นเองนะครับไปเลย let's go baby บอกเลยว่าโคตรตึง ท่านป่าจีของผม สายคีไงพี่แกก็สายคีไงเดี๋ยวค่อยไปปั้นออฟคีให้พี่แกนะน่าจะประมาณ 70% แล้วไป AFK อย่างสด damage แรงเวล ตีชนะภาพด้วยมาครับคนดูเดี๋ยวเราจะเริ่มลงกันที่ตรงนี้เลยนะครับที่จริงผมอยากสอนแบบ auto click นะแต่ท่านผู้ชมก็สามารถตั้งปุ่มกันได้แล้วเปิด Unit Manager นะครับเพื่อลดการ lag ในการจิ้มตัวละครและอัพตรงนี้นะครับผมในการจิ้มหลายรอบ เดี๋ยวผมจะวางให้ดูเลยนะครับผม สบายสบายครับผมบอกเลย AFK ด่านนี้นะครับเนี่ยมันจะได้ประมาณ wave ที่4เราจะลงตรงนี้ได้พอดีนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะจำลองการกด auto เลยเนี่ย อ๋อลืมไปว่าจำลองการกด auto มันต้อง2ครั้งแล้วก็จิ้มตรงเนี้ยเนี่ย up ตรงเนี้ยเนี่ยผมวางตัวเดียวเลยแล้วผมจะกดให้มัน up ตรงนี้ไว้นะครับเพราะกด auto ยังไงมันก็เร็วกว่าไอ้นี่ up อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมอันนี้มันจะมีเวลา delay 3-4 วินาทีเพื่อกด up บางจังหวะนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่าย สนามบอลแป๊บหนึ่งนะครับคนดูเอาไว้เป็นหน้าปกนะฮะไม่ใช่อะไรหรอก ถ่ายเร็วๆเลย โอเคถ่ายแชร์โอเคนะครับได้หน้าปกแล้วแล้วก็เอากล้องออก นี่จีเลนตัวเดียวรับจบครับผมบอกเลยว่า raid เนี้ยจีเลนสบายมากนะครับ เนี่ย ก็เป็น raid ที่แบบไม่ได้ยากนะครับจีเลนแบบรับจบเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสัก2รอบเลยแล้วกันนะครับผมเผื่อแบบว่ามีรอบไหนที่มันผิดพลาดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดู2รอบเลย เพราะรอบนึงใช้เวลาไม่นานนะครับคนดู ผมก็ AFK raid นี้นะครับฟาร์มตัวใหม่ผมใช้เวลา3ชั่วโมงไม่ก็2ชั่วโมงนี่แหละได้ตัวใหม่ครบและล้นด้วยนั่นเองนะครับผม เนี่ย burn รัวๆครับ burn รัวๆ แล้วก็เป็นตัวละครที่เรียกว่าตัวใหม่ตัว 1.5% น่ะเป็นตัวละครที่เรียกว่าน่าจะเอาไว้ AFK ได้หลายๆด่านเลยนะครับเพราะต้นไม้ตัน buff อวตารนั่นเองนะครับผมลองเอาไปเล่นมันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะตี ชนะท่า 200% ไม่พอมันตี2วินาทีด้วยนั่นเองนะครับแบบ run passive ที่สุดนะถ้า run passive สุดดิผมบอกเลยว่าขั้นสุดอะ ตัวมันอะ ผมว่ามองว่าตัวมันเป็นตัว AFK ที่ดีมากเลย AFK ด่านไอ้นั่นน่ะ Exchange นะครับลุยได้ทุกด่านอะลงตัวเดียวคู่กับไออะสบายครับ เล่นชิวๆเลย จีเลนเรารับจบอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมผมบอกเลยว่ามันจะเสี่ยวแค่ต้นเกมครับผม แบบอาจจะมีหลุดแต่ที่จริงมันไม่หลุดนะ เพราะมันมี buff burn ของมันอะกับ damage มันแรงจริง จีเลนตัวเดียวอยู่เลยครับ บอกแล้วพ่อบุรุษทรงหัวไข่ครับผมตัวตึงอยู่แล้วครับแห่งวงการเกม ยังใน raid ตอนนี้นะครับ ในเฉพาะโหมด raid นะผมยังไม่เห็นว่ามันไม่ผ่านด่านไหนนะครับ ผ่านทุกด่านนะ ผมลองหมดแล้ว ทุก raid นะ เฉพาะโหมด raid นะครับ ตอนนี้มันก็ผ่านทุกด่านอะที่ผมลองมา สุดตึงบอกเลย ถ้าได้ buff โอมินี่น่าจะดีกว่านั่นเองนะครับ ก็จะลงได้ทุก raid ของจริง แต่มันก็ลงได้ทุก raid แหละ แต่ถ้าได้ buff ลุงนี่บอกเลยว่ามันนะผมพูดเลย buff รองอะ ผมบอกว่าจีเลนมันไม่จำเป็นต้อง buff โอมิแล้วไง เพราะมันมีตัวแทนหน้าที่แล้ว คือไอตัวจากดันนี้แหละ ตัวจาก raid เนี้ย เพราะมันชนะทุกธาตุให้เราอยู่แล้วครับ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องไปทำจีเลนเป็นโอมิ นั่นเองนะ เอาเป็น buff เนี้ยดีละ เอาไปฟาร์มรีลง reroll ง่ายดีครับ อีกอย่างมันอัพถูกด้วยนะครับ แล้วอัตราคีมันเยอะนะ ถ้าผมตีลูกแก้วคีไปอีกเนี่ย อัตราคีน่าจะเกือบประมาณ 70ไม่ก็ 70 เลยนั่นเองนะครับผม แล้วแรง critical มันสูงมากนั่นเองนะ เป็นตัวที่เรียกว่าขี้โม้อะครับ damage แรงแบบขี้โม้ แล้วได้ buff กิจนะโคตรเวอร์ แต่ผมมีแค่โอเวอร์ต้าไง เพราะดวงผมไม่มีนะครับ แต่เรื่อง4 billion นี่ก็ตีนานเหมือนกันนะเนี่ย แต่ได้คำว่ามันยังอัพไม่ตันแหละ มันเลยตีนานเรื่อง6 billion เนี่ย ชนะ bye bye ผมบอกเลย โอ้ easy เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อเล่นให้ดูนะ ปึ๊บ ว่ามันสามารถ AFK ได้ ว่ามันไม่หลุดแน่นอน เพราะผมลองแล้วแหละ ชิวๆชิวๆหรือว่าผมเอา reroll ด้วย เดี๋ยววันนี้ผมก็น่าจะนั่งทำคลิปแล้วนะตอนแรกว่าจะไปฟาร์ม skill tree จนกว่าจะตัน แต่ผมว่าแม่งน่าจะใช้เวลานานมากเลย ฟาร์ม skill tree ตันเดี๋ยวคงเริ่มรีวิวตัวเลยแหละนะครับ แบบเอาตัวมาเล่นให้ดูเลยว่าตัวไหนใช้งานได้จริงไม่ได้จริงนะครับ ใช้ดีไหมไม่ทำดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะผมจะรีวิวประมาณนั้นนะครับว่าตัวไหนทำแล้วคุ้มจัด เพราะถ้าผมต้องไปนั่งไลฟ์อีกไง เดี๋ยวไม่พอเพราะผมอยากทำ Noob to Pro godly ตัวที่สองคือทรงจินบูอะ ผมเลยแบบเดี๋ยว นั่งทำแม่งเลยแล้วกัน ทำ skill tree ตันเดี๋ยวใส่จะไม่ได้ทำก่อน easy easy จีเลนรับจบอยู่แล้วครับ แค่ buff โอวาต้ามันก็ตึงแล้วจีเลนอะเอาจริง ที่สุดอะ เนี่ยเกือบถึงวงนี่เลยนะ ถ้าทุกคนขยับมาอีกหน่อยนึงเนี่ยก็ถือถึงตรงเนี้ยครอบวงเลย แต่อัพอีกขั้นนึงมันก็อวงอยู่ดีอะเนี่ยอัพขั้นนี้ก็ถึงนี่เลย เนี่ยเกือบตีทั้ง map อะถ้าอัพตันก็ตีทั้ง map อะ แต่จริงไม่มีตัวอะไรหลุดโค้งนี้หรอกครับเอาจริงนะเพราะมันสามารถเข้าโกได้สองจังหวะนะคือตรงนี้กับตรงนู้นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยเห็นมอนเดินมาตรงนี้อยู่ แต่ถ้าว่าป่าจีเลนเรารับจบไงสุดตึงอ่ะ คือแบบเอาพี่เขาไม่อยู่ไง พี่เขาตีแรงอ่ะตีแรงแล้วเร็วกว่า วัดเข้า ตัวละครสุดตึงครับที่เปิดมามือใหม่ทำได้ง่ายมากแค่เปิดได้ตัวมันอ่ะแล้วท่านผู้ชมไปนั่งเล่นเนื้อเรื่องอ่ะแล้วไปนั่งทำประตูอ่ะแม่งโคตรง่ายเลยครับคนดูตัวมันแบบรับจบในดอกเดียวอยู่แล้วนั่นเองนะครับแบบมีตัวมันตัวเดียวก็สามารถทำประตูได้แล้วอะ จีเลนอ่ะโคตรเก่ง บอกเลย ตัวตึงระดับนี้จะหาที่ไหนได้อีก ตัวสุดตึงตัวสุดตึง แต่เอ็กเซนก็ต้องหาตัวน้ำครับแต่ผมว่าถ้าเปิดได้นะโอโรจิอ่ะก็สบายแล้วแต่ที่จริงแต่ดันน้ำ ถ้าเราเล่นความยากระดับกลางอ่ะฟาร์มดันไฟแป๊บเดียวนะครับผมเพราะจีเลนมันไฟสู้อยู่แล้วไงไม่ต้องไปจำเป็นต้องหาตัวน้ำขนาดนั้น สาเหตุที่เห็น damage มันน้อยๆแล้วมันตี100 ล้านตายง่ายนะครับเพราะมัน damage จริงๆของมันคือ damage แรงคีนะครับ damage แรงคีรวมๆเนี่ยผมว่าน่าจะเกิน100 ล้านนั่นเองนะครับผมนะเพราะด้วยคำว่าเปิดมามันเพิ่มอัตรา critical เรา 1.4 เท่าใช่ไหมเพราะอัตรา critical ที่เรามีอยู่ ก็ง่ายๆมันมี45 45 1เท่าของ45ก็จะประมาณ22กว่าพอ22กว่าบวกอีก4อีก 1% ก็จะประมาณนี้แหละครับ 69.9 เนี่ยที่มันคำนวณมาให้เรา 62.9 แล้ว damage แรงคีถ้าเราเล่นต้นไม้ไปใส่คีแล้ว buff โอต้า damage แรงคีมันจะเวอร์มากอ่ะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ถ้าทุกคนได้ buff กิจนะแรงคีแม่งโคตร over นะครับ แต่ก็ตามนั้นนะผมไม่ได้ เนี่ยแล้วชนะท่าอีกครับคูณ3เข้าไปอีกอ่ะกับแรงคีอ่ะคือ damage แม่งเวอร์จัดอ่ะ damage อย่างโม้อ่ะ ตัวสุดตึงครับเนี่ยเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบนึงเนี่ยจบรอบนี้เดี๋ยวก็ไปแล้วบิดครับบิดบิดบิด <laughs> เดี๋ยวไปตั้งทำ noob to pro ต่อครับจบรอบนี้ ชิวๆ ตัวเก่งขนาดนี้จะหาที่ไหนได้อีกโอ้โห สบายสบายครับ ตัวเดียวรับจบอ่ะ ตึงขนาดนี้ ใช่ไหม แต่จริงฟูเมื่อกี้ตึงกว่านะแต่ผมมองว่าทุกคนเปิดมาทำจีเลนอ่ะน่าจะง่ายกว่า เพราะมันรับจบทุก raid ด้วยเนี่ยตัวเดียวอยู่เลย ตัวอะไรเก่งขนาดนี้รับจบในหลอดเดียวกัน easy ครับผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับแบบเดี๋ยวมาหา trick สอนอะไรอีกนั่นเองนะครับโดยไม่ใช้ godly นะ ถ้าผมผ่านนะครับ